ทีนี้คณะกรรมการนำไปวางก่อน จากพระเดชพระคุณท่านจะวางศิลาฤกษ์วางดวงฤกษ์ได้อย่างไร เล็กนะครับเจ้าภาพดอกไม้มงคลชุดเล็กยังมีอยู่นะครับ
ได้ รับความสงเคราะห์อนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณพระราชสิทธิ วางศิลาฤกษ์เป็นอุโบสถของวัด ของสิ่งที่สำคัญ ต้องบอกว่าอุโบสถหลังนี้นั้นจะเกิดขึ้นได้ ไม่สำเร็จหรือจะสำเร็จก็คือต้องจากศรัทธาของญาติโยมทุกๆคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็น ที่ทุกๆคนนั้นจะได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญ ซึ่งเป็นเรื่องของวัตถุมงคลต่างๆที่ได้ทางวัดนั้นได้จัดสร้างขึ้น ต้องบอกว่าโอกาสของการที่พวกเรานั้นจะได้วางของเกาะเสม็ดแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการที่จะได้ ร่วมอานิสงส์ด้วยกัน วิวรีสอร์ทบริจาคอีก 100,000 บาทมีใครอีกไหมโยมสาธุจากบนฝั่งแล้วก็ลงเรือลงมาเพื่อที่จะมาสร้างสถานที่แห่ง
รายการกล่าวคำรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับ
ข้าพเจ้านางสาวจันจิราสังสุวรรณ ในนามของคณะกรรมการจัดงานคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนผู้ร่วมในพิธีเวลาอันมีค่ามาเป็นประธานในพิธีอันสำคัญของวัดครั้งนี้ เราทุกคนตระหนักดีว่าท่านมีภารกิจที่จะต้องบริหารงานแทบจะหาเวลาว่างไม่ได้
คณะกรรมการจัดงานตลอดจนพุทธศาสนิกชน เชิญข้าพเจ้าเป็นประธานในพิธีเพื่อวางศิลาฤกษ์อุโบสถที่จัดสร้างขึ้นนี้
ล้านครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ พระมหาเถระเจริญพระชัยมงคลคาถา พี่น้องเราอยู่ใกล้คล้องชัยลั่นคล้องชัยเป็นระยะไปเรื่อยๆเรื่อย
วังตัง ชยโย โห อิเต
กราบอนุโมทนากับแสนที่7 มาแล้วนะครับนายอั้นนางสมบัติสอนเกิด
รุยามังคะเล อปาราจิต ปาลังโตโพธิ
เป็นเจ้าภาพสร้าง
โม เกติเสปะทวิ คาเร อภิเสก สัมปะ กัมมังวาย กัมมังวา